จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้สถานศึกษาต้องเปิดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ตอนนี้ได้เวลาแล้วที่นักเรียนจะกลับไปเรียนที่โรงเรียน โดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้กำหนดแนวทางในการปฏิบัติงานสำหรับการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน เพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่นักเรียน ผู้ปกครอง และประชาชนทั่วไป โรงเรียนเทพศิรินทร์ เก้า ได้รับความร่วมมือจากคณะครู บุคลากรการศึกษา ภายใต้ความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษา โดยปฏิบัติตามแนวทางการเตรียมความพร้อมเปิดภาคเรียน ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ตามมาตรการของกระทรวงศึกษาธิการ และกระทรวงสาธารณสุข และ หก มาตรการหลัก หก มาตรการเสริม เจ็ด มาตรการเข้มงวด เพื่อเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนอย่างปลอดภัย การดำเนินงานตาม เจ็ด มาตรการเข้มงวดสำหรับสถานศึกษา ดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนเทพศิรินทร์ เก้า ประเมินตนเองในระบบ ไทย Stop โควิด Plus และรายงานผลผ่าน เอ็ม โอ อี โควิด อย่างต่อเนื่อง สอง จัดกิจกรรมแบบ Small Bubble หลีกเลี่ยงกิจกรรมแบบกลุ่มใหญ่ โดยทำกิจกรรมแบบกลุ่มย่อยแทน และจัดระยะห่างภายในห้องเรียน โดยแต่ละห้องเรียนให้มีนักเรียนไม่เกิน ยี่สิบห้า คน สาม จัดระบบการให้บริการอาหารกลางวัน ตามหลักสุขาภิบาลอาหาร และหลักโภชนาการ สี่ จัดการด้านอนามัยสิ่งแวดล้อม ให้ได้ตามเกณฑ์มาตรฐาน ได้แก่ ระบบระบายอากาศภายในอาคาร การทำความสะอาด คุณภาพน้ำทั้งอุปโภคและบริโภค และการจัดการขยะภายในโรงเรียน ห้า จัดให้มี School Isolation มีแผนเผชิญเหตุ มีการซักซ้อมอย่างเคร่งครัด หก ควบคุมดูแลการเดินทางไปกลับของนักเรียน เจ็ด จัดให้มี School Plus สำหรับนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ประกอบด้วย ผลการประเมินไทยเซฟไทย ผลตรวจ เอ ที เค ประวัติการรับวัคซีน เพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นและปลอดภัย โรงเรียนเทพศิรินทร์ เก้า โครงการหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์ มีผู้บริหาร ข้าราชการครู และบุคลากร รวมทั้งสิ้น สิบเก้า คน รับวัคซีนแล้วจำนวน สิบเก้า คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย นักเรียนจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยหกสิบเอ็ด คน รับวัคซีนแล้วจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบหก คน คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสอง นักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คนที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีน คือนักเรียนระดับชั้นอนุบาล และประถมศึกษาที่ยังมีเกณฑ์อายุไม่ถึง สิบสอง ปี จึงไม่สามารถเข้ารับการฉีดวัคซีนได้ โรงเรียนได้เน้นการปฏิบัติตามมาตรการสุขอนามัยส่วนบุคคล หก มาตรการหลัก หก มาตรการเสริม ดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนมีจุดคัดกรอง มีการวัดอุณหภูมิก่อนเข้าสถานศึกษา และสังเกตอาการเบื้องต้น โดยครูเวรประจำวัน บริเวณประตูทางเข้าโรงเรียน สอง มีการจัดที่นั่งในห้องเรียนเว้นระยะห่างอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร มีมาตรการการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล โดยมีการทำเครื่องหมายเว้นระยะห่างระหว่างทางเดิน ระเบียงอย่างชัดเจน สาม สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่อยู่ในโรงเรียน และมีการสำรองหน้ากากอนามัย กรณีที่นักเรียนลืมสวมหน้ากากอนามัยมา หรือเกิดการชำรุด สี่ มีจุดล้างมือและจุดวางเจลแอลกอฮอล์สำหรับใช้ทำความสะอาดในทุกห้องเรียนอย่างเพียงพอ มีการส่งเสริมการล้างมืออย่างถูกวิธี เจ็ด ขั้นตอน ห้า ลดการแออัดและการรวมกลุ่มของนักเรียนจำนวนมาก มีการจัดโต๊ะเก้าอี้แบบเว้นระยะห่าง โดยกำหนดในแต่ละห้องเรียนไม่เกิน ยี่สิบห้า คน จัดเวลาในการรับประทานอาหารของแต่ละช่วงชั้นแบบเหลื่อมเวลา หก มาตรการด้านการทำความสะอาด มีการทำความสะอาดบริเวณพื้นผิวสัมผัสร่วม เช่น ราวบันได ลูกบิดประตู โต๊ะ เก้าอี้ หก มาตรการเสริม เอส เอส อี ที ซี คิว หนึ่ง ดูแลใส่ใจตนเอง Self Care ดูแลใส่ใจปฏิบัติตน มีวินัย รับผิดชอบตนเอง ปฏิบัติตามข้อกำหนดอย่างเคร่งครัด โดยการคัดกรอง สวมหน้ากาก ล้างมือ เว้นระยะห่าง ทำความสะอาด และลดการแออัด สอง ใช้ช้อนกลางส่วนตัว สพูน โดยตรวจสอบอุปกรณ์ส่วนตัว เน้นไม่ใช้งานอุปกรณ์ร่วมกับผู้อื่น ทำความสะอาด และเก็บให้เรียบร้อยทุกครั้งหลังการใช้งาน กินอาหารปรุงสุกใหม่ Eating โดยจัดเตรียมอาหารปรุงสุกใหม่ ส่งเสริมให้กินอาหารร้อน สะอาด กินอาหารให้ครบห้าหมู่ สี่ ลงทะเบียนเข้าออก ไทยชนะ โดยให้มีการลงทะเบียนสำหรับผู้ที่มาติดต่อโรงเรียน สำรวจตรวจสอบ เช็ค ตรวจสอบบุคคล นักเรียน และกลุ่มเสี่ยงที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง เข้าสู่กระบวนการคัดกรอง หก กักกันตนเอง Quarantine กักกันตนเอง สิบสี่ วัน เมื่อเข้าไปสัมผัสหรืออยู่ในพื้นที่เสี่ยง หากนักเรียนต้องกักตัว สิบสี่ วัน ทางโรงเรียนจะมีการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ หรือ On Hand จากการดำเนินงาน ทุกการบริหารดำเนินการตามมาตรการ การเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนเทพศิรินทร์ เก้า โครงการหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์ พร้อมที่จะเปิดเรียน และปฏิบัติตามมาตรการ การป้องกันโรคระบาดอย่างเคร่งครัด หวังเพียงให้บุตรหลานของผู้ปกครองทุกท่านมาโรงเรียนอย่างปลอดภัย